ทางด้านนายชาดาไทยเศรษฐ์นะคะรองประธานกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ออกมาแนะที่ประชุมกำหนดทิศทางการทำงานให้ชัดเจนค่ะหลังประชุมล่มเมื่อวานแล้วก็ย้ำชัดว่าไม่เกี่ยวข้องกับการปรับคณะรัฐมนตรีค่ะ การประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนายวราเทพรัตนากรรองประธานกรรมาธิการทำหน้าที่ประธานการประชุม ซึ่งเป็นการพิจารณางบประมาณในส่วนของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อเนื่องจากเมื่อวานที่ผ่านมาโดยนายชาดาไทยเศรษฐ์รองประธานกรรมาธิการกล่าวก่อนเข้าประชุมถึงเหตุการณ์ประชุมล่มเมื่อวานนี้ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับกรณีการปรับคณะรัฐมนตรีเป็นเพียงการทำงานของคณะกรรมาธิการซึ่งการทำงานจะต้องให้เกียรติผู้ร่วมงานโดยจำเป็นต้องกำหนดแนวทางการทำงานที่ชัดเจนโดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่าจะทำอย่างไรกับงบประมาณในการจัดสรรจึงจำเป็นต้องออกมาพูดคุยกัน สำหรับการทำงานของกรรมาธิการนั้นไม่มีฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลและทุกฝ่ายต้องทำงานร่วมกัน ส่วนที่มีกระแสข่าวถึงปัญหาในการจัดสรรโควต้าตำแหน่งในคณะอนุกรรมาธิการต่างๆนั้นนายชาดากล่าวว่าเป็นปัญหาส่วนหนึ่งแต่หลักๆคือการไม่มีแนวทางในการทำงานที่ชัดเจนทั้งการพิจารณาตัดลดงบประมาณในส่วนต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนเช่นเดียวกับกรณีตำแหน่งประธานอนุกรรมาธิการทั้งเจ็ดคณะที่มีกระแสข่าวว่าจะเป็นบุคคลจากพรรคพลังประชารัฐนั้นจะมีการพูดคุยในเรื่องนี้หรือไม่ นายชาดากล่าวสั้นๆว่าโดยธรรมชาติของการทำงานก็ต้องมีการพูดคุยกันซึ่งจะเลือกในที่ประชุมกรรมาธิการงบประมาณต่อไป
มันก็ส่วนหนึ่งก็มีแต่มันเป็นเรื่องของการไม่มีแนวทางในการทำงานที่ชัดเจนนะครับเข้าใจไหม <laughs> ไม่ใช่เรื่องว่าตำแหน่งตำแหน่งประธานอนุเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการทำงานอยู่นั่นแหละนะครับมันก็จะมีการวิธีการแต่มันต้องมีแนวทางในการทำงานงบประมาณว่าเราจะทำอย่างไรปีนี้นะครับเราจะคุยยังไงจะ ให้คอรอมอเอาเงินไปช่วยเหลือโควิดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่ง มันต้องมีแนวทางในการทำงานแต่ถ้าไม่มีการพูดคุยที่ชัดเจนมันก็ คือคนเราทำงานต้องให้เกียรติผู้ร่วมงาน ในเมื่อถ้าไม่ให้เกียรติผู้ร่วมงานเนี่ยมันก็ให้แสดงให้เห็นถึงว่า ในพรรคในในคณะกรรมาธิการ งบประมาณนั้นไม่ได้มีฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลแต่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องทำหน้าที่ในฐานะตัดทอนงบประมาณนะครับเพื่อหนึ่งให้รัฐบาลเดินได้สองให้ประหยัดต่อประเทศชาติอะไรก็ตามเนี่ยมันต้องมีแนวทางการทำงาน
ด้านนายวรวัฒน์เอื้อพิญญกุลที่ปรึกษากรรมาธิการกล่าวถึงกรณีการประชุมเมื่อวานนี้ว่าเหตุผลสำคัญคือที่ประชุมไม่มีการพูดคุยกันในทิศทางการทำงานโดยการประชุมในแต่ละวันมีเพียงการให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาชี้แจงและซักถามเท่านั้นแต่ไม่มีแนวทางในการกำหนดกรอบการทำงานซึ่งโดยปกติขณะนี้จะต้องเริ่มการทำงานของคณะอนุกรรมาธิการแต่ละคณะแล้วแต่ขณะนี้ยังไม่ได้มีการเริ่มการทำงานของอนุกรรมาธิการก็อาจทำให้การทำงานล่าช้า อีกทั้งโดยปกติที่ผ่านมาในการพิจารณางบประมาณ จะมีการวางกรอบทิศทางการทำงานและเป้าหมายในการพิจารณาปรับลดงบประมาณต่างๆ รวมถึงการตั้งอนุกรรมาธิการชุดต่างๆ ลงไปดูในรายละเอียด